สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Happy Very Nuch เดี๋ยววันนี้นุชจะพาเพื่อนๆมาดูดอกไม้ดอกนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าอยู่ตรงไหน ตามไปกันเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆดอกไม้ที่ว่านี้ก็อยู่ข้างบ้านนุชเองนะคะ อยู่ตรงหัวมุม บันไดทางขึ้นนี่เองค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาฟังข้อมูลพอสังเขปของดอกไม้ชนิดนี้กันบ้างนะคะ เพราะว่าไอ้ต้นนี้ค่อนข้างจะ บานเร็วนะคะเพื่อนๆเมื่อวานนี้ ตรงนี้นะคะบาน2ดอกนะคะตรงนี้นะคะแต่วันนี้มันหุบไปแล้วค่ะ แล้วของใหม่ก็บานออกมาอีกแล้วนุชก็เลยต้องรีบมาถ่ายคลิปไว้ก่อนนะคะก่อนที่เดี๋ยวมันจะหุบไปอีกนะคะเพื่อนๆโอเคนะคะ เรามาฟัง ข้อมูลกัน เล็กน้อยก่อนค่ะ เป็นดอกเดลี่ที่น่ารักนะคะในข้อมูลบอกว่าเป็นดอกเดลี่คือ บานเฉพาะช่วงกลางวันนะคะ เป็นดอกไม้สีแดงขนาดใหญ่มาก เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ5นิ้วหรือ12เซนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูนะคะ นี่ประมาณนี้ ประดับประดาด้วย คอสีทองสดใส นี่นะคะก็คือ มันจะมีสองสีนะคะเพื่อนๆมีตรงกลางกับด้านในนะคะ โดยทั่วไปแล้วดอกไม้แต่ละดอกจะอยู่ได้ไม่เกิน24ชั่วโมงนี่แหละค่ะ ที่นุชบอกนะคะว่า เมื่อวานมันหุบไป2ดอก จึงเรียกว่าเดลี่ บานออกในตอนเช้า และก็จะเหี่ยวเฉาในตอนกลางคืนนะคะเพื่อนๆทีแรกนุชว่าจะรอให้มันบานพร้อมกันแล้วนุชค่อยมาถ่ายคลิป แต่พอ เจอว่าเป็น ดอกเดลี่ก็เลยต้องมาถ่ายคลิปเก็บไว้ก่อนนะคะเพื่อน เป็นไม้ยืนต้นนะคะที่ทนต่อความแห้งแล้งและความร้อน เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่จะสูงถึง99เซนติเมตรเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่า99เซนติเมตรจริงหรือเปล่านะคะ นี่นะคะนี่ก็ ถ่ายจากด้านล่างนะคะ ขึ้นไปด้านบน นุชว่าได้นะคะเนี่ย สูงอยู่นะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ได้นะคะ90เซนติเมตร ปลูกได้ในที่มีแสงแดดจัด ของนุชก็ค่อนข้างแดดจัดนะคะบริเวณนี้ หรือมีร่มเงาบางส่วน ในดินที่ชื้น มีการระบายน้ำดีและอุดมสมบูรณ์ ของนุชจะปลูกอยู่ตรง เขาเรียกอะไรเดียที่ปลูกที่เป็นหินที่เราทำขึ้นมาเองเนี่ยค่ะแล้วก็นุชก็รดน้ำ ก็ ไม่บ่อยนะคะเพื่อนๆ แล้วแถมต้นนี้นะคะ ปลูกแค่ครั้งเดียวนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ ไม่ต้องปลูกอีกเลยค่ะเพราะว่ามันจะมีรากอยู่ข้างล่างนะคะแล้วเขาก็จะขึ้นมาอย่างนี้ทุกปีนะคะเพื่อนๆ มีดอกตุมๆนี่นะคะอีก3อัน แล้วก็ฝั่งนี้มีอีกนะคะที่กำลังจะบานนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆโอเคนะคะสำหรับ ดอกเดลี่ก็จะประมาณนี้ เอาไว้เราเจอกับนุช จะมีดอกไม้สวยๆมาฝากอีกเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบพระคุณที่ติดตามชมช่องของนุชค่ะ เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบายเฮโด